สวัสดีค่ะ ถ้าพูดถึงสมรรถนะพื้นฐานของครูประถมในด้านทักษะหรือ skill เพื่อนๆคิดว่าทักษะใดคือหัวใจสำคัญที่ครูประถมควรมีคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปร่วมค้นหาคำตอบ และทำความรู้จักกับทักษะเหล่านั้น ที่จะช่วยให้ครูสามารถทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ สมรรถนะพื้นฐานของครูประถมในด้านทักษะ สาม ทักษะได้แก่ หนึ่ง ทักษะด้านการสอนและการจัดการเรียนรู้ สอง ทักษะด้านการจัดการชั้นเรียน สาม ทักษะด้านมนุษยสัมพันธ์และการสื่อสาร เรามาเริ่มกันที่ทักษะแรก ทักษะด้านการสอนและการจัดการเรียนรู้ โดยเราจะมีสถานการณ์จำลองมาให้เพื่อนๆได้ลองพิจารณาดูนะคะว่า จากสถานการณ์ควรใช้ทักษะใดในการแก้ปัญหา สถานการณ์ที่หนึ่ง ในชั้นประถมศึกษาปีที่สาม คุณครูกำลังสอนเรื่องการบวกและการลบจำนวนเต็ม พบว่านักเรียนในชั้นเรียนมีความแตกต่างในความสามารถด้านคณิตศาสตร์อย่างชัดเจน นักเรียนบางคนสามารถเข้าใจแนวคิดได้อย่างรวดเร็ว ในขณะที่บางคนยังสับสนกับวิธีการบวกและลบ ทำให้รู้สึกเบื่อหรือหมดกำลังใจเมื่อทำผิดพลาด หากคุณเป็นครูที่กำลังสอนอยู่ คุณจะแก้ปัญหานี้อย่างไร จากสถานการณ์ที่หนึ่ง ทักษะที่เราควรใช้แก้ปัญหานั้นก็คือ ทักษะการสอนและการออกแบบการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียนค่ะ ซึ่งทักษะนี้ครูจะต้องสามารถวางแผนและออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย หมายถึงการมีทักษะหรือความสามารถในการสร้างและจัดกิจกรรม หรือกระบวนการเรียนรู้ที่สามารถกระตุ้นความสนใจของผู้เรียนในรูปแบบที่แตกต่างกันและหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมกลุ่ม กิจกรรมที่ใช้ทักษะลงมือปฏิบัติจริง การเรียนรู้ผ่านเทคโนโลยี หรือการมีส่วนร่วมผ่านประสบการณ์จริง เพื่อให้การเรียนการสอนมีความสนุกสนานและมีประสิทธิภาพ โดยการออกแบบกิจกรรมที่หลากหลาย จะช่วยตอบสนองความต้องการและลักษณะของผู้เรียนแต่ละคนที่มีความแตกต่างกัน รวมถึงช่วยพัฒนาทักษะให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์การเรียนรู้จากมุมมองที่หลากหลาย และการปรับเปลี่ยนวิธีการสอนให้เหมาะสมกับความต้องการของผู้เรียนแต่ละคน หมายถึงการที่ครูต้องสังเกตและเข้าใจว่าเด็กแต่ละคนมีวิธีการเรียนรู้ที่แตกต่างกัน บางคนเรียนรู้ได้ดีจากการฟัง บางคนชอบการลงมือทำ หรือบางคนเข้าใจได้ง่ายเมื่อเห็นภาพประกอบ ครูจึงต้องปรับเปลี่ยนวิธีการสอนให้เหมาะสม เพื่อให้เด็กทุกคนสามารถเรียนรู้ได้อย่างเต็มที่ เช่น การใช้เทคนิคที่หลากหลาย การสนับสนุนผู้เรียนที่มีความต้องการพิเศษ หรือการประเมินผลการเรียนรู้และการปรับปรุงวิธีการสอนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ดี และบรรลุเป้าหมายการเรียนรู้ที่ตั้งไว้
สถานการณ์ที่สอง ครูประถมศึกษาชั้นปีที่สี่ ต้องสอนวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องลักษณะของดวงดาวและระบบสุริยะ แต่พบว่านักเรียนบางคนไม่สามารถจินตนาการถึงขนาดและระยะห่างระหว่างดาวเคราะห์หรือดวงดาวได้ การสอนผ่านภาพในหนังสือเพียงอย่างเดียว ก็ทำให้นักเรียนเนี่ยขาดความตื่นเต้น โรงเรียนก็ไม่มีอุปกรณ์จำลองระบบสุริยะที่สมจริง ในฐานะที่คุณเป็นครูเนี่ย คุณจะแก้ปัญหาดังกล่าวได้อย่างไร นั่นก็คือครูต้องมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีและสื่อการสอนที่หลากหลายนั่นเอง แน่นอนค่ะว่าปัจจุบันเนี่ยมีการใช้เทคโนโลยีกันอย่างแพร่หลายเลยจริงๆ ในฐานะที่เราเป็นครูเราควรมีความรู้ในเรื่องนี้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เพื่อเราจะได้นำเทคโนโลยีนี้ไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายแปลกใหม่ตามยุคตามสมัย เพื่อให้เด็กๆได้รับความรู้ที่สามารถมองเห็นภาพได้มากขึ้น แน่นอนค่ะว่าเราจะต้องเลือกใช้ตามความเหมาะสมกับช่วงวัยของเด็ก และเนื้อหาที่กำลังสอนอยู่ด้วย เพราะจะทำให้ห้องเรียนนั้นเนี่ยมีประสิทธิภาพในการเรียนรู้ที่ดีที่สุดค่ะ มาต่อกันที่สถานการณ์ที่สามค่ะ ครูแป้งกำลังสอนวิชาภาษาไทยเรื่องการเขียนเรียงความ โดยให้นักเรียนเขียนเรียงความในหัวข้อ วันหยุดของฉัน แต่เมื่อครูตรวจงานพบปัญหาดังนี้ค่ะ นักเรียนกลุ่มหนึ่งเขียนเรียงความไม่เป็นโครงสร้าง เช่น ขาดคำนำ เนื้อหาและสรุป บางคนก็สะกดคำผิดเป็นจำนวนมาก และยังมีบางคนที่เขียนเรียงความสั้นจนเกินไป หรือไม่สามารถแสดงความคิดสร้างสรรค์ ครูแป้งจะมีวิธีจัดการกับนักเรียนเหล่านี้ได้อย่างไร นั่นก็คือครูแป้งจะต้องมีทักษะการประเมินผลและการให้ข้อมูลย้อนกลับแก่ผู้เรียนนั่นเองค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่เราเป็นครูจะมีทักษะการประเมินผลและการให้ข้อมูลย้อนกลับแก่ผู้เรียนค่ะ จะมีการใช้วิธีการประเมินผลที่หลากหลายและเหมาะสมกับจุดประสงค์การเรียนรู้ ถ้าเราไม่มีการวัดและการประเมินผล เราก็จะไม่รู้ว่านักเรียนเกิดพฤติกรรมการเรียนรู้ด้านใดมากน้อยเพียงใด รวมไปถึงเราจะไม่สามารถพัฒนาจัดการเรียนการสอนของคุณครูได้ เพราะมองไม่ออกว่าจะแก้จุดไหน เพราะฉะนั้นถ้าเราเรียนรู้ได้ เราก็จะสามารถแก้ไขปัญหานักเรียนได้ค่ะ การให้ข้อมูลย้อนกลับที่สร้างสรรค์และช่วยพัฒนาผู้เรียน การให้ข้อมูลย้อนกลับที่มีประสิทธิภาพ จะช่วยให้ทำให้ผู้เรียนนั้นเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องค่ะ มีแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ มองเห็นจุดแข็งและจุดอ่อนที่ต้องพัฒนา ทำให้สามารถพัฒนาความรู้ ทักษะ กระบวนการคิด และกระบวนการเรียนรู้ของตนเองได้เต็มตามศักยภาพค่ะ สำหรับการให้ข้อมูลย้อนกลับเชิงสร้างสรรค์นั้น ครูจะใช้การสื่อสารเชิงบวก ด้วยความจริงใจ เป็นภาษาพูดและภาษากาย ที่ทำให้ผู้เรียนนั้นเกิดการเรียนรู้ค่ะ การปรับเปลี่ยนการกล่าวคำจากคำพูดแบบเดิมไปสู่แบบใหม่ที่สร้างสรรค์ เช่น การตั้งคำถามชวนคิด การช่วยดึงประสบการณ์ของผู้เรียนออกมา การแสดงให้คนอื่นรู้ว่าพวกเขาเก่งและฉลาด หลังจากที่เราได้ทราบทักษะที่หนึ่งไปแล้วนะคะ เรามาดูทักษะที่สองกันบ้างค่ะ คือทักษะด้านการจัดการชั้นเรียนค่ะ เรามาดูสถานการณ์ตัวอย่างกันก่อนเลยนะคะ ครูโดนัทกำลังสอนในห้องเรียนโล่งๆที่ห้องเรียนนั้นมีแค่กระดานดำและโต๊ะเรียน ขณะสอนก็ไม่สนใจปฏิสัมพันธ์กับนักเรียน และสั่งให้นักเรียนเปิดหนังสือทำแบบฝึกหัด โดยไม่มีการถามความคิดเห็นหรือทำให้เด็กเข้าใจถึงบทเรียนที่จะเรียนในวันนั้น ทำให้นักเรียนเบื่อหน่ายและไม่สนใจ ครูได้มีการทำโทษหรือตำหนิเด็กที่ทำงานไม่เสร็จตามเวลา ทำให้บรรยากาศในห้องเรียนเต็มไปด้วยความเครียด และไม่เอื้อต่อการพัฒนาผู้เรียน จากสถานการณ์ข้างต้นนะคะ เราจะสามารถแก้ปัญหาได้อย่างไรนั้น เรานั้นก็ควรมีความสามารถในการสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการพัฒนาผู้เรียนค่ะ จะมีทั้งหมดสองทักษะนะคะ ทักษะแรกจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพที่ส่งเสริมการเรียนรู้ ทักษะที่สองสร้างบรรยากาศทางจิตวิทยาที่ปลอดภัยและเป็นมิตรค่ะ เรามารู้จักกับการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพกันก่อนค่ะ เป็นการจัดสภาพแวดล้อมต่างๆ ภายในห้องเรียน ให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย น่าดูมีความสะอาด รวมไปตลอดถึงสิ่งต่างๆ ที่เสริมความรู้เช่น ป้ายนิเทศหรือโปสเตอร์ มุมวิชาการ ชั้นวางหนังสือ โต๊ะวางสื่อการสอน และอื่นๆ ที่จะส่งเสริมให้การเรียนรู้ของนักเรียนนั้นมีความสะดวกสบาย สบายตาสบายใจ โดยเราจะยกตัวอย่างการจัดบรรยากาศค่ะ เช่นการจัดโต๊ะเรียนและเก้าอี้ของนักเรียน ควรจะมีขนาดเหมาะสมกับผู้เรียนลุกนั่งได้สะดวก และป้ายนิเทศหรือโปสเตอร์ที่เราเห็นติดตามฝาผนังของห้องเรียนในชั้นประถมนะคะ ป้ายนิเทศนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการเรียนการสอนค่ะ โดยจัดตกแต่งออกแบบให้สวยงาม น่าดูสร้างความสนใจให้แก่นักเรียนค่ะ โดยเนื้อหาสาระนี้ก็ควรสอดคล้องกับบทเรียน ทักษะที่สอง สร้างบรรยากาศทางจิตวิทยาที่ปลอดภัยและเป็นมิตร จะเป็นการจัดบรรยากาศทางด้านจิตวิทยาค่ะ ช่วยสร้างความรู้สึกให้นักเรียนเกิดความสบายใจในการเรียน ปราศจากความกลัวและวิตกกังวล มีบรรยากาศของการสร้างสรรค์เร้าความสนใจ นักเรียนร่วมกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยความสุข นักเรียนจะเกิดความรู้สึกนี้ก็ขึ้นอยู่กับครูเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ดังนั้นครูควรจะมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูกับนักเรียน ครูและนักเรียนควรมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันค่ะ เช่นการเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ซักถาม ครูให้ความเป็นกันเองแก่นักเรียน ให้นักเรียนมีอิสระ และมีความสบายใจในการทำกิจกรรม สถานการณ์ที่ ห้า ในขณะที่ครูปามี่กำลังสอนเรื่องการบวกเลขสองหลัก มีเด็กที่นั่งอยู่หลังห้องคุยกันตลอดเวลา สักพักเด็กเริ่มทะเลาะกันและจะทำร้ายร่างกายกัน ทำให้เพื่อนในห้องไม่มีสมาธิในการเรียน ในฐานะที่เป็นครูรับผิดชอบดูแลเด็กในชั่วโมงนั้น ครูปามี่จะต้องจัดการกับเด็กกลุ่มนั้นอย่างไร จากสถานการณ์ที่ ห้า นี้นะคะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องการใช้เทคนิคการจัดการพฤติกรรมเชิงบวก ที่เราจะพูดถึงกันในหัวข้อถัดไปนั่นเองค่ะ เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ทักษะการจัดการพฤติกรรมนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ ได้แก่ หนึ่ง กำหนดกฎระเบียบและข้อตกลงร่วมกับนักเรียน คือการสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่เป็นระเบียบ ส่งเสริมความรับผิดชอบ และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูและนักเรียน ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนต้องมาโรงเรียนก่อนเวลาเคารพธงชาติ หรือนักเรียนต้องส่งการบ้านตามเวลาที่กำหนดค่ะ สอง ใช้เทคนิคการจัดการพฤติกรรมเชิงบวก คือการสร้างแรงจูงใจให้กับนักเรียน แสดงพฤติกรรมที่เหมาะสม โดยเน้นการส่งเสริมพฤติกรรมเชิงบวกแก่นักเรียนค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การพูดชมนักเรียน หรือการให้รางวัลกับนักเรียนเมื่อนักเรียนมีพฤติกรรมที่น่าเป็นแบบอย่างให้กับผู้อื่นค่ะ และทักษะที่สาม ทักษะสุดท้ายคือ ทักษะด้านมนุษยสัมพันธ์และการสื่อสารค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา เรามาดูสถานการณ์ไปพร้อมๆกันก่อนค่ะ สถานการณ์ที่ หก ครูประถมศึกษาปีที่สาม กำลังสอนวิชาคณิตศาสตร์เรื่อง การบวกและการลบจำนวนสามหลัก แต่พบปัญหาคือ นักเรียนหลายคนไม่เข้าใจวิธีการบวกและการลบจำนวนสามหลัก เพราะครูอธิบายไม่ชัดเจน นักเรียนบางคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับการใช้วิธีการขอยืม นักเรียนบางคนตั้งคำถามหลายครั้งเกี่ยวกับกระบวนการที่สับสน แต่ไม่สามารถได้รับคำอธิบายที่ตรงจุดจากครู ในฐานะที่คุณเป็นครูคนดังกล่าว จะมีวิธีการจัดการกับปัญหานี้อย่างไร จากสถานการณ์ที่ หก นะคะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องการสื่อสารกับนักเรียนด้วยภาษาที่เหมาะสมกับวัย ที่เราจะพูดถึงกันในหัวข้อถัดไปนั่นเองค่ะ เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ทักษะการสื่อสารที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพ ได้แก่ หนึ่ง สื่อสารกับนักเรียนด้วยภาษาที่เหมาะสมกับวัย คือการเลือกใช้คำพูดหรือการอธิบายที่ตรงกับระดับความเข้าใจและความสามารถของนักเรียนในแต่ละช่วงวัย ยกตัวอย่างเช่น ในระดับอนุบาลถึงระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น ผู้สอนควรใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย ใช้คำพูดที่ดูอบอุ่นและสนับสนุน รวมถึงการใช้ท่าทางและอารมณ์ร่วมในการสื่อสารค่ะ ส่วนในระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย ผู้สอนจะใช้คำพูดที่เป็นทางการมากขึ้น แต่ไม่ซับซ้อน เน้นการใช้เหตุผล และสื่อสารด้วยการเปิดโอกาสให้ผู้เรียน ได้แสดงความคิดเห็นได้อย่างเป็นอิสระค่ะ
สถานการณ์ที่ เจ็ด ครูแพทกำลังสอนวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ ซึ่งเกี่ยวกับการทดลองทางวิทยาศาสตร์ในห้องเรียน ครูพบปัญหาดังนี้ หนึ่ง นักเรียนหลายคนมีทักษะการทำงานเป็นกลุ่มที่ไม่ดี เนื่องจากมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน พวกเขามักจะมีการโต้เถียงกัน และบางครั้งไม่ทำการทดลองตามขั้นตอนที่ครูอธิบายให้ชัดเจน สอง มีผู้ปกครองบางส่วนเริ่มกังวลเกี่ยวกับการบ้าน และคะแนนวิทยาศาสตร์ของบุตรหลาน เนื่องจากนักเรียนบางคนมีคะแนนต่ำในการทดสอบ และผู้ปกครองบางรายมีความเห็นว่าโรงเรียนไม่ได้ให้ความสำคัญกับวิชานี้มากนัก ครูแพทต้องทำการจัดการปัญหานี้อย่างไร จากสถานการณ์ข้างต้นนะคะ ครูควรมีความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับนักเรียน ผู้ปกครอง และเพื่อนร่วมงานค่ะ โดยก็คือ การสร้างความไว้วางใจและความเคารพซึ่งกันและกัน การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี เริ่มจากการให้เกียรติและเคารพในความแตกต่างของกันและกัน ทั้งในด้านความคิด ทัศนคติ การปฏิบัติต่อกันอย่างเท่าเทียม การแสดงออกถึงความจริงใจ การรับฟังความคิดเห็น และการยอมรับซึ่งกันและกัน จะช่วยให้ทุกคนรู้สึกปลอดภัย มีความมั่นใจ และเกิดความไว้วางใจซึ่งกันและกัน จนนำไปสู่การสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงาน หรือการเรียนร่วมกัน การทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างมีประสิทธิภาพ การทำงานร่วมกับผู้อื่นให้มีประสิทธิภาพนั้น ต้องอาศัยการทำงานอย่างเป็นทีมอย่างเป็นระบบ ทุกคนต้องมีบทบาทหน้าที่ที่ชัดเจน และทำตามเป้าหมายร่วมกัน การสื่อสารที่ดี การรับฟังความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ และการสนับสนุนให้ทีมช่วยกันในการทำงานให้เป็นไปอย่างราบรื่น รวมถึงสามารถแก้ไขปัญหาและข้อขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างมีเหตุผล และเกิดประโยชน์สูงสุด